สบายดี สบายดี ทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็แม่อ่งบ้านนาเนาะ มาทักทายสบายดี FC ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อ มื้อนี้นะสิ อันนั้นถ่ายคลิปคุณตาเนาะ คุณพ่ออยุ 103ปีเนาะทุกคนเนาะ อยู่ที่บ้านเกิดแม่อ่งทุกคน อันนี้คือบ้านเกิดแม่อ่งเด้อทุกคนเด้อ บ่อนที่แม่อ่งเกิด อันนี้ทุกคน สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้บ้านเกิดแม่อ่งเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งคุณตาหลังจากคุณพ่อเนาะ คือคุณพ่อแม่อ่งทุกคน คุณพ่อแม่อ่ง หลังจากเพิ่นบ่สบายหายดีแล้ว เพิ่นก็สิเดินย่างเลียบเลาะบ้านเนาะทุกคนเนาะ เลียบเลาะบ้านแล้วก็มานั่งอยู่ในตูบน้อยคอยฮักทุกคนเอ้ย อันนี้ก็ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ อันนี้คือหนองสระเนาะ สระน้ำข้างบ้านแม่อ่งเองเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เนาะ ข้างบ้านแม่อ่งเนี่ยทุกคน บริเวณแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ธรรมชาติล้นๆเนาะ บ้านนอก บ้านนา ตามภาษาแม่อ่งทุกคนเอ้ย เห็นบ่ จ๊ะเอ๋ เห็น คุณตา คือคุณพ่อ เห็นบ่ อันนี้คือคุณพ่อแม่อ่ง ได้ท่านั่งเพิ่นทุกคน ท่านสิบ่ได้ยินเนาะ เวลาอันเฮาเว้านำก็ต้องตะโกนใส่ทุกคนเอ้ย ท่านั่งเห็นบ่ ท่านั่งคุณตาทุกคน สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ไม้คันเฒ่าเพิ่นทุกคนเอ้ย ทักทายสบายดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ เห็นบ่ อึบ <coughs> ท่านั่งเพิ่นเบิ่งดู <laughs> อันนี้คือคุณพ่อแม่อ่งเนาะ อายุ 100กว่าปีแล้วทุกคน ยังย่างเดินได้ทุกคนเอ้ย หลังจากเพิ่นบ่สบายได้ประมาณ แม่มาอยู่นำเนาะ ก่อนเข้าพรรษาทุกคนเอ้ย แล้วกะเพิ่นกะอาการเพิ่นดีขึ้นแล้ว อันนี้นะ ย่างเดินเฮินได้แล้วเรียบร้อยเนาะ ย่างออกกำลังกายเลาะบ้านนี่ได้ เห็นบ่ เห็นบ่ งมหันงมนี้ทุกคน ตามภาษาของเพิ่นเนาะ เวลาเฮาเว้านำกับเพิ่นสิบ่ได้ยินทุกคนเลย เห็นบ่ ประมาณแบบนี้เนาะ แม่ก็เลยถ่ายคลิป <laughs> เฮ็ดคลิปมาฝาก FC เนาะ ให้เบิ่ง อันนี้คือคุณพ่อแม่อ่งทุกคนเอ้ย แม่อ่งเราเป็นคนสุดท้องทุกคน ผู้เป็นคนสุดท้องก็เฒ่าแล้วเนี่ย แม่อ่งก็ทุกคนเอ้ย เพิ่นสิส่ำใดหั้นนะ ขนาดแม่อ่งเป็นคนสุดท้องกะยังเฒ่าแล้วหั้นนะ ทุกคนเอ้ย เห็นบ่ สิประมาณนี้เนาะ หลังจากมื้อเช้ามาเนาะแม่ก็ได้เฮ็ดโอวัลตินส่งโอวัลตินให้กินตอนประมาณ6 โมงกว่า กินกับข้าวจี้เนาะต่อมาประมาณวัง10 โมง ก็ สิกินข้าวกับอาหารเนาะ กินข้าวเที่ยงเพิ่นน่ะสิเป็นประมาณบ่ายโมงทุกคนเอ้ย หลังจากกินข้าวเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่นก็สิเดินออกมา นั่งเล่นอยู่ตูบนี่เนาะอันนี้คือตูบน้อยทุกคนเห็นบ่ ตูบน้อย ตามภาษาบ้านนอก บ้านนานั่ง เย็นลมพัดเย็นๆเนาะแบบธรรมชาติบ้านนาทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ธรรมชาติล้นๆบ้านนอกบ้านนาทุกคนเอ้ย สิเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เป็นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่
อีน้อยบ่ได้เหม่อยังมื้อนี้
ยังบ่ทันได้มือฮะ
บ่ บ่ได้เหม่อบ่มื้อนี้
ตอนค่ำ
ฮะ
ตอนค่ำ
ค่ำบ่
โดย เพิ่นถามว่าอีลอยบ่ได้มือบ่เพิ่นเอิ้นแม่องค์เพิ่นสิเอิ้นอีลอยเพราะว่าเป็นหยังคือเอิ้นอีลอยอีลอยคือแบบคนสุดท้องเนาะทุกคน คนสุดท้องแล้วเพิ่นสิเอิ้นอีลอยเนาะ แต่ชื่อน่ะชื่อแม่องค์เนาะทุกคนเนาะชื่อหลินชื่อแม่องค์เนาะทุกคน แต่เพิ่นสิมักหองอีลอยขามหักขามแพงของเพิ่นเนาะ อันนี้รอบบานแม่องค์เด้อทุกคนเด้อ สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็สิหลายคนได้เพราะว่าพี่ชายพี่สาวมาแต่ในเมืองเนาะมาหาเพิ่นมาเฮอความอบอุ่นเพิ่นเนาะ มา ดูแลเพิ่นหั้นนะเว้าแล้วกะเว้าง่ายๆเนาะลูกเต้ามาพร้อมพบกันทุกคนเอ้ย เห็นบ่ ถ้านั่งเพิ่นสบายสบายเห็นบ่ นั่งคาไกลห่างทุกคนเอ้ย ประมาณนี้ เพิ่นมักสะอาดเรียบร้อยหาหมูเนาะหาหมูตอนเช้าเพิ่นสิลุกอาบน้ำทุกคน อาบน้ำทุกวันทุกวันเพิ่นเว้า ลุกอาบน้ำแต่เช้าเนาะอาบน้ำก่อนกายาเกาหมอเพิ่นว่าสุขภาพเพิ่นสิแข็งแรง FC นำไปเฮ็ดตามเด้อตื่นมามื้อเช้าประมาณตี 5หรือว่า5 โมงเช้าเนาะ5 โมงเช้าแหละให้อาบน้ำเนาะ ตอนนั้นละเป็นยาเป็นสุอันเป็นสุขภาพดีเนาะอายุวันนะเด้อทุกคนเด้ออาบน้ำตอนเช้านะเพิ่นเว้าแบบนี้เห็นบ่ เพิ่นก็สิอยู่ในแบบของเพิ่นเนาะ ก็ตามภาษาหั่นแหละเว้าแล้วก็เยอะคล้ายๆเด็กน้อยทุกคนเอ้ย อาการเพิ่นเนาะก็สิแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็เลวเบิ่งหันเบิ่งนี้ทุกคนเอ้ยเห็นบ่ นั่งอยู่ตูบน้อยเด้อนี่นะเพิ่นเดินออกมาแต่บ้านเนาะแล้วก็มานั่งอยู่ตูบนี่ทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ธรรมชาติล้วนๆทุกคน เห็นบ่ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มีแต่ธรรมชาติ ลมพัดเย็นบ่อยๆ อากาศบริสุทธิ์ทุกคนเอ้ย บ้านนอก บ้านนาแม่อ่งนะ เห็นบ่ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มทุกคน สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ อันนี้คือสระทุกคน ต้นลำไย อันนี้ทุกคน เสียงนกฮ้องจิกจอกจอแจทุกคนเลย ประมาณนี้เนาะ สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ ของเพิ่นกะสิเป็นแบบนี้ทุกคนเอ้ย คำจำยังดีทุกคน ฮู้จักเมิด จื่อเมิด แต่เพิ่นอายุน้อยๆ ก็เพิ่นก็เคยเล่าให้แม่อ่งฟังเนาะ คำจำเพิ่นดี เล่าบางสูตรอีหยังก็จื่อจำเมิด ตั้งแต่บัง 2 จนฮอดบัง 10 เนาะทุกคนเนาะ เล่าได้เมิด ตระกูลผู้นั้นตระกูลผู้นี้เพิ่นจื่อได้เมิดเนาะทุกคน สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ มาฮอดนี้ก็แม่อ่งก็ขอจบคลิปไว้นี่ก่อนเนาะ ขอให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อ นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือมาให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายบ่หื้อมาผาน มารฮ้ายบ่หื้อมาเบียดเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน เห็นบ่ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ